สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire โหมดลงแรง กับ เพื่อนที่ไม่รู้จัก
Oh no,
สร้างห้องนั่นแหละ
not this place again.
ผมไม่โดดหรอกบอกเลยเดี๋ยวพาเพื่อนไปตีเย่แล้วเพื่อนว่าผม สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนคนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่อ ใครอะ นุ่ม นุ่มอะไร นุ่มโตตืด โตตืดอะไรเนี่ย อุ้ยมีคนกระโดดสูงมาว้าว โหอะไรเนี่ยประตูเปิด ตอนนี้เราจะไปลงที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคน ลงไหนก็ได้ได้หมดทุกอย่าง แค่ไม่ลงไปตายก็พอ อ้าว
Head there.
ไม่เอาอะไปลงสลับไป ดีกว่า ลงพีกแน่เลยเพื่อนพาลงพีกเปล่า
What a view!
อ้าวนั่นไง
I wish I could freeze time!
พีกอีกแล้ว สเก็ตบอร์ดเพื่อนสวยอะ เห็น พีพีไม่ได้ใส่สเก็ตบอร์ดมานะเพราะว่าไม่ใช่ไม่มีนะไม่ได้ใส่มา เพื่อนผ่านมาไหนเนี่ย มาแค่สองคนได้ว่า จะเอาปืนที่ไหนเนี่ย โอ เค ปืนดีอยู่ปืนดีอยู่ ไม่เจอตายตอนแรกมากเลย ก็อย่าคิดอย่างนั้นหรอกเราไม่ตายง่ายๆหรอกนะ ต้องลงไปตามเพื่อนใช่ไหม ข้างบนมีคน ข้างบนมีคนแล้วก็อย่าลงไปเลย ไปทางนู้นดีกว่า ต้องคนนู้นไม่พีค อุ้ย นักล่าค่าหัว ผมโสดแล้วนะ โสดไปสิ โอ้ แต่ก็ ล้มล้ม ล้มไปดิ ล้มไปดิ เออล้มแล้วหนึ่ง โหไอ้บอยไอ้บอยมา เยอะแยะเลย ก็ล้มอีกแล้ว ไม่ได้มาอยู่ไกลไป ใครมาเมื่อกี้เนี่ย โหยังโหดอะ ต้องไปชุบเพื่อนแล้วเรามีตังค์เยอะ มีคนข้างบนนู้น มันจะกลับมาล้างแค้นเราใหม่นะ ย้อนขึ้นไปหนึ่งหรอ ใครจะกล้าย้อนขึ้นไปล่ะอุ้ยเพื่อนเราตายไปทั้งสองคนเลย ต้องไปชุบเพื่อนให้ได้ก่อนตอนนี้ สองคนอุ้ยพอพอพอ พอเลยสำหรับสองคน ชุบก่อนโอเคมาแล้วไปปล้นเคียวมา พอมีปืนปีบ้างนะโอ้โห ไอ้พวกนั้นมันเก็บเรียบแล้ว แต่ต้องนั่งปรับปุ่มนิดนึงทุกคนขอปรับปุ่มก่อนนะ เริ่มมา มาเราก็ไม่เอาตอนนี้เรายังไม่เจอปืนชาร์จเลย ไหวไหมนี่ ต้องไหวอยู่แล้ว ไหวอยู่แล้วเว้ย
ไม่ไหว
ไหวสิครับซีมอน
ไม่ไหว
เดินลงไปเลย นี่ ไปที่ไหนเนี่ย เราต้องคือทุกคนไป ปืนชาร์จล่ะปืนชาร์จอยู่ไหน คือไกลเกินไป โอ้นี่เอาปืนอะไรดีปืนนี้ดีกว่า อยู่แล้วไปเลยต่อเลยต่อเลยขึ้นไปเลย เบาๆโอ้ตีทำไมอ่ะ โอ้กระโดดโอ้โหกระโดดสูงเลยอะ ปืนอะไรก็ไม่รู้อะ เมื่อเราจะหาปืนเจอนะ ไม่ใช่ปืนดิกระสุนปืน กระสุนปืนหายากมาก ใบสันนี่หายากสุดละ เป็นปืนใบสัน เฮ้ยกระสุนปืน SMG คนตรงนั้นมันไปอย่างอะ ไปแล้ว ไปแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาที่นี่หรือเปล่า เอาทางนี้น้อง ลุยลุยลุย เป๋าสามเจอสักที เอาไปใส่อะไรอะกระเป๋าสามเอาไปใส่อะไร ไม่มีของให้ใส่ด้วย โอ๊ยติดคือ เราไม่ชอบปืนลูกซองเท่าไหร่ชอบปืนใบสั่น เอ้ยไม่ต้องกระโดดแล้วไปงี้แหละ ตุยคือตุยไป เฮ้ยอะไรอะปืนอะไรอะ อุ้ยช็อกโกแลต
อะไรด้วย สวย
เอาขึ้นไปข้างบนแล้วสินะ เอาเพื่อนเราตายไปคนหนึ่งเหรอ จะเอาชุดแค่นี้เออนี่ ไม่มีกระสุน กระสุน SMG ที่ไงจะแล้วหมวกมีแล้ว กระสุนไม่มี มันไม่มีร้านค้า
ไปข้างบนไปข้างบนไปข้างบน
ร้านค้ายังไง
ไปขึ้นข้างบนเลยตามมาตามมา
ตรงนี้มีร้านค้าดิ ต้องไปชุบเพื่อนคนนั้นก่อน ไปเลยไปเลย วันนี้เราอยู่ได้นานแล้วเนี่ยเพราะเราอยู่กับเพื่อน ก็ต้องอยู่ข้างบนฟ้าไม่บางคนนะ
สวยตามมาตัว
เราเริ่มมาแถวๆพีแล้ว
ตามมาสวย
ของยังไม่ครบเลย ยังไม่พร้อมด้วยซ้ำ
ตามมาตามมาเจอตัวเจอตัว
ต้องคุ้มกันเพื่อนคนนี้ให้ดีๆ
เจอดอกแล้ว ตามมาตามมาสวย
เพราะเพื่อนคนนี้ตัวแบกของ ทีมเรา หมูตัวตึ้งเนี่ย วิ่งไวมากเพื่อน หาวะ อุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อน เต็มเต็มเลย ข้างหลัง เพื่อนกลางไอ้วอลไปข้างในโอ้ ดีไหม อุ้ยเต็มหัวเลย โอ้โหเพื่อนคนนี้น่าจะมีตังค์ครบสำหรับ ชุบทั้ง3คนนะเนี่ย โอ้โหเพื่อนชุบหน่อย ชุบเราหน่อยเพื่อน ชุบเราหน่อยเพื่อน ชุบเราหน่อย ชุบผมหน่อยครับพี่ ทำไมพี่ไม่ชุบผมล่ะ เพื่อนเดินไปที่ร้านค้าแล้ว แล้วเราต้องมาลงพีคเหรอถ้าเกิดเพื่อนชุบอะ แล้วเราล่ะ เราเป็นผู้ถูกลืมในตี้เหรอ มีเพื่อนมีตังค์นี่ต้องเยอะนี่ เพื่อนไม่ชุบเราอะ เพื่อนไม่ชุบเรา งั้นก็ดูเพื่อนเล่นไปก่อน ตอนนี้นะครับเพื่อนกำลังจะวิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวพีนะครับ ตอนนี้เพื่อนกำลังวิ่งเข้าวงกันนะครับผม เอาวิ่งไปครับเพื่อนเก็บศพไปเรื่อยครับเอาวิ่งครับ มาพักเสียงให้กับเพื่อน แล้วกระโดดไปครับผมแล้วตอนนี้เพื่อนอยู่ไหนเอามาอยู่เอาเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วผมล่ะผมวิ่งไปอยู่เลยเหรอ เอาวิ่งไปครับเอาขออยู่เป็นกลุ่มก้อนเลยครับ เอาวิ่งไปครับเอาวิ่งวิ่งวิ่งวนๆอยู่แถวๆนี้แหละครับเหมือนเพื่อนจะได้ยินเสียงคน หรือเปล่า เพื่อนวิ่งเข้าไปนะครับ วิ่งมาทางพีคนะครับเอาเพื่อนหยิบใบซันนะครับ เอาดีเพื่อนเอาหยิบใบซันเหรอ เพื่อน อยู่ไหนจะชุบเราโอ้ทั้งทีมเลยโอ้ ตัวเดียวกับทั้งทีม กันว่าเพื่อน เราจะทำได้หรือไม่ ทำได้ แอน เพื่อนแล้วเราล่ะ แล้วใครจะชุบเราอะ ตับปืนแล้วเพื่อนแล้วเราล่ะเราไม่ได้มีส่วนร่วมด้วยเลยเหรอ เสียใจแล้วนะ ตอนนี้เพื่อนชักปืนออกมากดไลค์เพื่อนหน่อย กดหน้านี้ใส่ด้วย <laughs> เพื่ อน
I need equipment.
มันจะชุบฉัน เอาวงมา ไม่ดูคนนี้แล้วดีกว่า ฉันจะออกแล้วแหละ ล้มแล้ว เดือตัวตึงทั้งสองคนสองคนนี้ ดูกันว่าเขาจะพาเราพิชิตชัยได้หรือไม่ มาช่วยเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนคนนี้มันออกไปแล้ว เพื่อนเราต้องช่วยเพื่อนคนนี้ให้ได้อ่ะ นี่ ยังไงนี่ไงคนข้างนอกโอ้ย โอ้ ข้างหลังด้วย ข้างหลังอู้มาหมดเลย
Skill on cooldown.
โอ้ คนแรก คนที่สอง อ้าว เราแพ้แล้ว เย้แรงเพิ่ม ก็ยังดีกว่าแรงลดแล้วกันเนาะ หัวสดใสเลย นี่เราอยู่อันดับเท่ากับ เพื่อนบางคน ก็จบกันแล้วครับสำหรับคลิปเล่นเกม free fire ในวันนี้ ขอบคุณนะครับที่มาดูคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนะทุกคน ชาว Free Fire ทุกคน บ๊ายบาย เย้